ป่นปลา สบายดีทั้งลาวสวัสดีทั้งไทยสู่ทุกคนทุกหม่องทุกบ่อนทั้งบรรยากาศมีประมาณ8โมงกับ18นาทีพี่น้อง เกือบลืม มื้อนี้วันหยังบ่ ฮู้แต่วันเสาร์เนาะคือสิแม่น เพราะมื้ออื่นนางสิเดินทาง <laughs> ไปหากุดคือเก่าหั่นแหละ ไปถ่ายคลิป ผักนางก็มีบัวพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้แต่มื้อนั้นแหละ บัวแล้วก็หมากผักสะไล อัน เขาเจ้าเอาให้ไปซื้อถ่านนำเขาก็เอาให้แล้วก็ผักชีลาวพี่น้อง แล้วก็ผักก้านบ่วงก้านจอง โอ้โอ้โอ้ยเขาหลุดมือ ถิ่มบ่หรือบ่ถิ่ม เอาถิ่มซะ ย้านแต่มีแนวอยากนำเรา เอา บ่เผ็ดปานใดพี่น้อง มีกัดเอา โพดโพหมกพริกให้เผ็ดๆแต่ว่า หมากพริกพวกเขาเอามาแต่ภูแต่ผา หมากพริกบ้านนอกเขาเอามาในเมืองมาขาย แต่พูดยังบ่เบิด เขาเจ้าเอา ในมันเก๋เนาะ เขาเจ้าเอาให้ อันนี้นางเอามาโซ่สิย้านพี่น้องบ่เชื่อว่าป่นปลา หัวปลา ย้านทุกคนบ่เชื่อว่าซั่นซะ มื้อนี้นางบ่ได้หลายเด้อ เลือกดู ก็ ป่นปลากด แซ่บเนาะ มื้อนี้ไปทางใดบ่ได้ไปทางใดอยู่เรือน พักผ่อน แต่ละมื้อตะเว็นน่ะไปขุด หาขุด มื้ออื่นเดินทาง <laughs> ว่าจั่งซั้นพากันคิดไว้ว่ามื้ออื่นน่ะสิเดินทางไปหาขุดอีก ขออนุญาตเอาออกทางอีกนะเนาะมันเกะกะ ที่จริงนะอันมันอยู่ในถ้วยมันอยู่ในหม้อแล้วยังเอามาโชว์อยู่ ยังบ่ได้ทาแป้งทาโป้งในหน้าเรานะ บ่ว่ากันเด้อทุกผู้ทุกคน หนาวๆอากาศบ้านนาตาลีพี่น้องยามมื้อเช้าจั่งซี้ครับ เมื่อวานนี่ก็ว่าสิพักผ่อนก็บ่ได้ไปบ่ได้พักไปคือเก่า แซ่บเผ็ด คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเรากินน่ะ มื้อนี้นกคือบ่ฮ้องเนาะแต่เก่าคือเซลๆอยู่ อันนี้ก็แชบ ผักชีลาว ผักชีซื่อๆคันเอิ้นก็ได้ แซ่บแฮงเด้อมื้อนี้เด้อ ต้นบักพริกพี่ ผักหอมป้อมเราก็ ผักชีลาวก็บ่อยากงามบ่ได้ยายเรามาขาย สิเป็นขาดทุน ตรีปลอดสารพิษนัวๆนะ ลาไปหัวไปสวนพี่น้อง เด็ดกินก็แซ่บกินซื่อๆนะ นาตาลีลนคลิปนางมีแต่เสียงโหลด ตัดออกก็บ่เบิดพี่น้อง นัวๆนะ เชื่อบ่นาตาลีกินข้าวมื้อละ2เทื่อนะ กินนี่แล้ว ตอนเพลก็กินอีกแล้วก็จบ ยามมื้อแลงบ่ได้กิน คันเราอยากแรงเราก็ไปกินนั่น ต้มมันแซงบ่หรือว่า คั่วหมากถั่วดินบ่หรือว่าหยัง เราก็ปั้นกินเล็กน้อยแหน่ข้าวเราก็มีก็ปั้นกิน ปั้นหนึ่งก็ ใบมะขามแล้วก็แล้วไป ปาดเผ็ดขนาด เผ็ดเผ็ดเผ็ด แล้วเจียวมาให้เด้อ มาแต่สวน ยังมาแต่สวนมาแต่เอาผัก มาแต่ไกลเฮ้ย มาแต่ไกล กะ เดี๋ยวเพิ่นจะผักกาดตดมาให้เพิ่นมาแต่สวนไปเก็บผักกาดตด ผักกาดตดมาหลายๆ ไปนะ แซ่บๆหยิบหันหยิบนี่อยู่ มันแก่ แซ่บและผักหลายพี่น้อง ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางเด้อทุกคน เบิ่งบ่ลองเบิ่งเลย อ้าว คือหน่วยสุก มันก็บ่เข้ากันแล้ว มันบ่เข้ากันแล้วมันสุกเนาะมากิน โอเค แค่ เอาอีกคำหนึ่ง ต้นหมักพริกพี่น้องจ้า ทุกคน จะกินต้นหมักพริกให้เบิ่งให้เบิ่ง กระเพาะจะบ่ขึ้นบ่เนาะ ถอยนางแหน่ ทั้งแซ่บทั้งนัว <coughs> กินแบบบ้านนอกพี่น้องแซ่บ ไปแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ขบวนคุณหลายที่เบิ่งที่ส้มนั่งกินป่น ปลากด แซ่บแซ่บถ้ามาถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบิ่งในเด้อสุภูสุคนทุกหม่องทุกบอนสบายดีไปค่ะ